สวัสดีค่ะ ครูรัชนีสุขใส ชื่อเล่นครูกุ้งนะคะ ครูเป็นครูศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนพัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคมนะคะ เรื่องเด็กแปรงฟันให้ทั่วปากค่ะ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมสำหรับเรื่องนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนดูแลสุขภาพอนามัยในช่องปาก เพื่อให้นักเรียนไม่ฟันผุแล้วก็เพื่อให้นักเรียนรัก และชอบการแปรงฟันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูมีสื่อที่สำคัญก็คือหนึ่งแปรงสีฟันนะคะ แล้วก็สองโมเดลฟันค่ะ ที่มาช่วยในการสาธิตในเรื่องนี้นะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนวิธีการสาธิตการแปรงฟันนะคะ ครูจะได้แบ่งฟันออกเป็นสี่ส่วนที่สำคัญนะคะอ่าส่วนแรกก็คือฟันด้านนอกนะคะ ด้านนอกก็คือถ้าฟันล่างนะคะ ให้แปรงขนแปรงอ่าแปรงขึ้นด้านบนนะคะ ฟันนี้ด้านนอกนะคะ ด้านนอกสะบัดขนแปรงนะคะ ขึ้นด้านบน ถ้าเป็นฟันด้านบนก็ขนแปรงลงด้านล่างนะคะ ลงด้านล่างนะคะ อันนี้ ส่วนที่หนึ่งต่อไปส่วนที่สองก็คือฟัน ข้างด้านในนะคะ เป็นฟันที่ตรงกับเหงือกนะคะอ่าด้านล่างเราจะแปรงด้านล่างโดยเอาปัดขนแปรงขึ้นนะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านบนเหมือนกันนะคะ ขนแปรงนะคะ ด้านบนนะคะ ปัดขนแปรงออกนะคะ ส่วนที่สอง ต่อไปเป็นฟันบดเคี้ยวก็คือกรามด้านในนะคะ ด้านในด้านล่างนะคะ ด้านล่างซ้ายขวา แล้วก็ด้านบนนะคะ ซ้ายขวาเหมือนกัน ต่อไป ฟันตั้งนะคะ ฟันตั้งด้านล่างนะคะ ด้านล่างเราก็แปรงรวมไปเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ทั้งปากเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนนะคะ แปรงซ้ำหลาย ๆ ครั้งนะคะ อ่า อย่างนี้ก็ทั่วปากแล้วนะคะ ต่อไป อาจจะแปรงลิ้นอีกนิดนึงนะคะ ด้านลิ้นด้านบนด้านล่างนะคะ นี่เป็นการสาธิตนะคะ ทั้งสี่ส่วนของฟันค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะผู้ปกครองสำหรับวิธีการแปรงฟันนะคะผู้ปกครองลองฝึกตามคุณครูดูนะคะ ให้เด็ก ฝึกแปรงฟัน ขั้นตอนการแปรงฟัน แล้วก็ฟันก็จะสะอาดค่ะ และอย่างน้อยนะคะ ต้องแปรงฟันวันละสองครั้งนะคะ เช้าเย็นก็คือตื่นนอน แล้วก็ก่อนนอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามการรับชมคลิปใหม่ๆของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ